สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ กระทรวงพาณิชย์พิจารณาความเหมาะสมในการขยายโครงการรถโมบายธงฟ้าในระยะที่สอง พร้อมยืนยันราคาสินค้าโดยรวมขณะนี้ยังปกติ แต่ผักสดราคาปรับขึ้นบ้างตามฤดูกาล ในการประชุมติดตามผลการดำเนินงานของกระทรวงพาณิชย์ นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้สั่งการให้กรมการค้าภายในไปพิจารณารายละเอียดและความเหมาะสม ในการขยายโครงการธงฟ้าสู่ชุมชนระยะที่สอง หลังจากประสบความสำเร็จในการจัดครั้งแรกจากการปล่อยรถโมบายธงฟ้าวันละ หนึ่งร้อย คัน กระจายเข้าไปจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นไปยัง ห้าสิบ ชุมชน ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จนสิ้นสุดโครงการเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา มียอดขายสินค้ากว่า เก้าสิบสาม ล้านบาท ลดค่าครองชีพให้ประชาชนได้กว่า สามสิบสี่ ล้านบาท ส่วนผลการสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศเกี่ยวกับเรื่องค่าครองชีพในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคืออยากให้ภาครัฐเข้ามาควบคุมราคาสินค้าอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเนื้อหมู ข้าวสาร น้ำมันพืช อาหารตามสั่ง ไข่ไก่ และอาหารสำเร็จรูป แต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบราคาสินค้าพบว่าส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับปกติ ส่วนผักสดแม้จะปรับราคาขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ทั้งเนื่องมาจากปัญหาภัยแล้งทำให้มีผลผลิตน้อย อย่างไรก็ตามยอมรับว่าอาหารปรุงสำเร็จมีราคาแพงในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้า แต่ก็ได้ขอความร่วมมือให้ขายอาหาร สิบ เมนูแนะนำไม่เกินจานละ สามสิบห้า บาท หลายหน่วยงานเร่งแก้ปัญหาหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน โดยเบื้องต้นจะเข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้งดการเผา พร้อมทั้งเตรียมทำฝนหลวงค่ะ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวถึงการแก้ปัญหาหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนว่า ได้หารือในการแก้ปัญหาร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางและมาตรการในการแก้ปัญหาหมอกควันอย่างเร่งด่วน โดยจะมีมาตรการควบคุมการเข้าไปหาของป่าของชาวบ้าน ด้วยการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความเข้าใจเป็นรายบุคคล รวมถึงแนะแนวทางในการเตรียมพื้นที่การเกษตรแนวใหม่ เช่นการเผาแต่ต้องอยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำหนดหรือฝังกลบ ส่วนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นจะใช้ฝนหลวงในการเจือจางหมอกควัน สำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวอาจจะตั้งหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะ ราฟาเอล นาดาล มือสามของโลก และโทมัส เบอร์ดิช มือเก้าของโลก เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายเทนนิสที่อินเดียนเวลส์ เทนนิส เอ ที พี ทัวร์รายการ บี เอ็น พี Paribas Open ที่ Indian Wells Center สหรัฐอเมริกา ชายเดี่ยวรอบสาม ราฟาเอล นาดาล มือสามของโลกจากสเปน อดีตแชมป์สามสมัยที่ตกรอบนี้เมื่อปีก่อน หวดชนะโดนัลด์ยัง นักหวดเจ้าถิ่นชาวอเมริกัน สอง เซตรวด หกต่อสี่ และ หกต่อสอง เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย พบจิลซิมงจากฝรั่งเศส อีกคู่ในรอบเดียวกันโทมัสเบอร์ดิชมือเก้าของโลกจากสาธารณรัฐเช็กใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบสอง นาที ชนะสตีฟ จอห์นสัน มือ สี่สิบสี่ ของโลกชาวอเมริกัน สองต่อศูนย์ เซต หกต่อสี่ และ หกต่อสอง เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย พบเพื่อนร่วมชาติลูคัสโรซอล ส่วนโรเจอร์เฟเดอเรอร์มือสองของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ พบอันเดรียสเซปิ มือ สามสิบ จากอิตาลี ที่เคยเขี่ยเฟเดอเรอร์ตกรอบ สาม ออสเตรเลียนโอเพ่นมา แต่เกมนี้เฟเดอเรอร์เล่นได้เหนือกว่าชนะไป สอง เซตรวด หกต่อสาม และ หกต่อสี่ เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย พบแจ็คซอก นักหวดเจ้าถิ่นสหรัฐอเมริกาที่พลิกล็อกชนะโรเบโต บาติสตา อากุสจากสเปน มือ สิบห้า ของรายการมา สองต่อหนึ่ง เซต สามต่อหก หกต่อสาม และ หกต่อสอง ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้อีกครั้งในข่าวภูมิภาคเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน เชิญผู้สนใจร่วมชมงานหัตถกรรมร่วมสมัยองค์ความรู้งานหัตถศิลป์กันอีกครั้ง ในงานเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติครั้งที่ สี่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา